ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน จงเตรียมใจให้พร้อมทุกเวลา คำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ชีวิตของคนเราไม่มีอะไรที่แน่นอน บางครั้งก็สุข บางครั้งก็ทุกข์ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือความตาย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้ให้คำสอนง่ายๆ เพื่อให้เราเตรียมตัวรับมือกับความตายอย่างมีสติ คำสอนของท่านนั้นเต็มไปด้วยข้อคิดที่จะทำให้เรารู้จักการปล่อยวาง จากสิ่งที่ยึดมั่น ทำให้จิตใจของเราสงบลง ถ้าหากเราเข้าใจคำสอนนี้ และนำไปปฏิบัติ ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นแน่นอนครับ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ดังนั้น ทุกท่านควรฝึกเพื่อเตรียมใจให้พร้อมทุกเวลาหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้กล่าวสอนไว้ว่า ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง จงจำไว้ให้ถึงที่สุด เมื่อจำไว้ทุกวัน ลืมตาขึ้นมา เช้ามีความรู้สึกไว้เสมอว่า เราอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้า อาจจะตายก่อนก็ได้ ความตายไม่มีนิมิต ความตายไม่มีเครื่องหมาย ถ้าเราตายเลวก็ดูอย่างสัตว์ในอบายภูมิ มีนรกและเปรตเป็นต้น ก่อนจะตายถ้าเราทำความดี นั่นก็เป็นเรื่องที่เราจะฟังต่อไปข้างหน้า ในเรื่องวิมานวัตถุ จะเห็นผลมีความสุข ถ้าเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยทรัพย์ มีความสุข ถ้าเป็นเทวดา ก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อน แล้วจึงเป็นเทวดาท่านจงตั้งใจไว้ว่า การเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ทุกข์มาจากไหน ทุกข์มาจากตัณหา ความทะยานอยาก ถ้าเราทำลายตัณหาจะได้อย่างเดียว เราก็พ้นทุกข์ ตัณหาส่วนไหนที่เรามองกันคือตัณหาจุดหลงไหลใฝ่ฝัน ไปในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียง และสัมผัสเนื่องด้วยกามารมณ์ อยากได้ในสิ่งเหล่านี้ รู้ว่าตัณหาเป็นทุกข์ มีความโลภ ความอยากได้ อยากจะร่ำรวย มีอาชีพที่ไม่เหมาะสมกับสภาวะของตน ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่า โลภ อยากจะยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่น ถ้าเป็นพระโยคาวจร ก็เรียกว่า มีจิตคิดติดอยู่ในลาภ แม้จะหามาได้โดยชอบธรรม แต่จิตติดอยู่ในลาภนั้น ลาภนั้นจะชื่อว่าเป็นตัณหาในข้อนี้ เป็นคนที่สิ้นความดี หาความดีไม่ได้ แล้วก็ความอยากอีกอย่างหนึ่ง อยากโกรธ อยากพยาบาท อยากเด่น ติดอยู่ในโลกธรรม แล้วก็อยากจะหลงคิดว่า เราไม่แก่ เราไม่ป่วย เราไม่ตาย มีสภาวะของจิต ไม่เนื่องด้วยความเมตตาปราณี ไม่เนื่องด้วยพรหมวิหารสี่ ไม่มีการเสียสละ รวมความว่าตัณหาประเภทนี้ เป็นปัจจัยให้เราเกิด มันต้องเกิด ต้องแก่ ต้องป่วย ต้องตาย ต้องพลัดพรากจากของรัก ของชอบใจอยู่เรื่อยไป เป็นของไม่ดี จงน้อมจิตไปถึงคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินสีห์ในมหาสติปัฏฐานสูตร ว่าเราเห็นร่างกายของเรา มีความรู้สึกเพียงสักแต่ว่าเห็น จิตไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายนั้น ถ้าหากว่าเราเห็นร่างกายของบุคคลอื่น ก็ไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของบุคคลอื่น เราไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของเรา หรือร่างกายของบุคคลอื่น หรือทรัพย์สินทั้งหมดในโลก เป็นอันว่าเราไม่พอใจในมนุษย์โลก เทวโลก และพรหมโลก สิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน หาจุดทำลายความรักระหว่างเพศ ทำลายอำนาจของความโลภ ทำลายอำนาจของความโกรธ ทำลายอำนาจของความหลง เราศึกษากันมาแล้ว ทรงอารมณ์จิตไว้อย่างนี้ ไม่ช้า ดวงจิตของท่านก็จะผ่องใสเหมือนแก้ว เวลาตายแล้วก็ไปนิพพาน ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตาย ไม่ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ไม่ต้องมีอะไรเป็นทุกข์ นี่เป็นเรื่องของท่านทั้งหลาย ที่จะต้องพยายามทรงจิตไว้เสมอ แล้วการทรงจิตไว้เพื่อให้จิตทรงอยู่ เนื่องในการจิตจะระงับนิวรณ์ห้าประการ คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนา ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เราต้องต่อสู้จริงๆ ก็ไม่เห็นเป็นของยาก ดูปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ฟังมาแล้วอย่าฟังทิ้ง ฟังมาแล้วพึงปฏิบัติตาม ท่านทำได้ เราก็ทำได้ ท่านบรรลุได้ เราก็บรรลุได้ ทีนี้มาฟังปฏิปทาของท่านต่อไปโดยย่อ ท่านกล่าวว่า สมัยที่ท่านได้อสุภสัญญา เห็นกระดูกลอยมา แล้วก็พิจารณาเห็นคนทั้งหมด สัตว์ทั้งหมดเป็นกระดูก ก็จับกระดูกเป็นภาพนิมิต จนกระทั่งจิตทรงตัวฌานสี่ เป็นอันว่าอสุภกรรมฐานนี่ เขาบอกว่าเป็นกรรมฐานพิจารณา ทรงจิตไว้อย่างสูงแค่ปฐมฌาน เขาว่ากันอย่างนั้น แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ ถ้าเราฉลาด เราก็เอาปฐมฌานมาทำฌานเสียอย่างสบายๆ ถึงฌานสี่ ท่านผู้เฒ่าท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านจับเอาอสุภะทั้งหมด เมื่อได้อธิกัง ปฏิกูลังแล้ว ท่านก็ไล่เบี้ยไปเลย ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ จับภาพไปเลย ให้จิตทรง มันเน่าแบบไหน มันเหม็นแบบไหน มันเละแบบไหน มันขึ้นแบบไหน มันพองแบบไหน ท่านทำเป็นฌานสี่ได้หมดทุกอสุภะสิบอย่าง จิตใจทรงตัว เห็นคนเมื่อไหร่ เห็นสัตว์เมื่อไหร่ เน่าหมด เห็นวัตถุธาตุต่างๆ เห็นโครงกระดูก ไม่มีความติดในความสวยสดงดงาม แต่ทว่าเวลานั้นเป็นเรื่องสมถภาวนา เวลานั้นความรู้สึกในระหว่างเพศก็ไม่มี เห็นคน คนเน่า เห็นสัตว์ สัตว์เน่า เห็นคนเป็นกระดูก เห็นสัตว์เป็นกระดูก มีสภาพน่าเกลียด แต่จิตยังไม่น้อมไปในด้านวิปัสสนาอย่างสูง มัวแต่เล่นสมถภาวนา ธรรมดาเห็นว่าเน่า เห็นว่าเหม็น เห็นว่าน่าเกลียด เห็นว่าโสโครก นี่เป็นสมถภาวนา ถ้าเป็นวิปัสสนา ต้องพิจารณาเห็นความเสื่อมโทรมของร่างกาย มีสภาพไม่เที่ยง เสื่อมไปทีละเล็กละน้อย แล้วในที่สุดมันก็สลายตัว จิตไม่เข้าไปยึดไปถือ ท่านบอกว่า เวลานั้นอารมณ์วิปัสสนาญาณท่านมีนิดหน่อย เล่นเฉพาะสมถภาวนาให้มันช่ำใจ เพราะความเข้าใจผิดตามบันทึกท่านบอกว่า ถ้าเราคิดควบกับวิปัสสนาเสียเวลานั้น ความจริงท่านบอกว่าหลวงพ่อปานก็สอนวิปัสสนา แต่ว่าท่านเป็นคนใจเดียว ถ้าจะเอาอะไร เอาให้มันพังไปเป็นด้านๆ ถ้าไม่ได้ยอมตายเสียดีกว่า ขึ้นชื่อว่าไม่สามารถในชีวิตนี้ จะไม่มีเป็นอันขาดสำหรับท่าน ท่านรู้สึกว่ามีกำลังใจเด็ดเดี่ยวมาก ในสมัยที่กำลังเล่นอสุภกรรมฐาน แล้วก็มีวิปัสสนาญาณเจือปนนิดหน่อย กันฌานเสื่อม สิ่งที่เป็นศัตรูกับอารมณ์อย่างนี้มันก็เกิด นั่นก็คืออิสตรีที่เป็นเพศตรงกันข้าม สตรีก็ระวังบุรุษ ถ้าบุรุษก็ระวังสตรี จะเข้ามาเล้าโลมด้วยเหตุต่างๆ มาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ ในฐานะที่อยากจะเป็นคนรักด้วย ดีไม่ดี แกก็พูดเปิดเผย ชวนรักชวนแต่งงาน แต่ต้องระวัง และก็จงอย่าไปโทษใครเขา ถ้าเราไปหลงละเมอในคำป้อยอทั้งหลายเหล่านั้น คำชักชวน ความดีของเรา มันจะด้วน ฌานจะสลายตัว ตามบันทึกของท่านผู้เฒ่าบอกว่า มากันหลายแบบ คนมากันหลายฐานะ เรียกกันว่าความสวยก็มี ความร่ำรวยก็ปรากฏ ศักดิ์ศรีก็ใหญ่ ฐานะก็สูง มากันทุกแบบ ท่านก็เฉย จะมาอย่างไรก็ช่าง โผล่หน้าเข้ามา ท่านก็เอาความพัง คือว่าร่างกายเน่า เขาตั้งไว้เป็นอสุภสัญญา จนถึงกับถูกออกปากว่า คนหน้าโง่อย่างนี้ไม่เคยพบ สตรีนางนั้น สมัยนั้นเธอยังอายุไร่เลี่ยกับท่าน ยังเป็นสาว ท่านกำลังเป็นหนุ่ม และมีเงินนับแสน คนมีเงินนับแสนในสมัยนั้น ในสมัยนี้ก็นับเป็นสิบสิบล้าน เอาทั้งร่างกายทั้งทรัพย์ทั้งหลายเข้ามาล่อ ท่านก็ไม่ยุ่ง เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ เขาพูดทางนี้ เราไปทางโน้น เขาพูดมาทางนี้ ทำไม่รู้ไม่ชี้เสีย เมื่อพูดมาในด้านความรักระหว่างเพศ ท่านทำเป็นไม่เข้าใจ แต่ว่านางนั้นก็ไม่ละความพยายาม ใช้ความมานะพยายามอยู่ถึงหนึ่งปี เป็นอันว่าราชสีห์ไม่สามารถจะฆ่าหมูได้ เพราะหมูตัวนี้กลายเป็นหมูป่า มันมีเขี้ยวเล็บ ในที่สุดเขาก็เบื่อหน่ายถอยไปเอง แต่การถอยไป ตนเองก็ยังไม่พอ ยังให้คนอื่นมาติดต่อเป็นตัวแทน ท่านก็เลยบอกว่า ท่านต้องปล้ำกับอสุภสัญญาอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดท่านก็ชนะ ท่านชนะตอนที่จิตใจไม่น้อมไปตามนั้น ความสำคัญในความรักไม่มี ทำให้คนใจด้าน แต่ยังไม่ได้พระอนาคามี คือเรื่องของฌานโลกีเท่านั้น ท่านคุยให้ฟังว่า ฌานโลกีนี้ต้องระวังมันเสียจริงๆ เผลอไม่ได้ เผลอเมื่อไหร่อารมณ์แวบเข้ามาทันที เคราะห์ดีที่ท่านไม่ยอมแพ้มัน เป็นอันว่าเมื่อท่านไม่ยอมแพ้ มาตุคามผู้เป็นศัตรู กับอสุภกรรมฐานเขาก็แพ้ไปเอง ในช่วงนั้นท่านบอกว่ามันมีความลำบากใจไม่น้อย หนีเสือปะจระเข้อยู่ตลอดเวลา คนนี้หมดไป คนใหม่เข้ามา มีลีลาด้วยประการทั้งปวง ถ้ามีอารมณ์ธรรมดาก็ทนไม่ไหว แต่ท่านก็เลยมัดกับอารมณ์ฌาน ในอสุภกรรมฐานหนักขึ้น ยิ่งมีคนมากมาเท่าไหร่ เมื่อคนจะขึ้นกุฏิท่านก็จับอารมณ์เข้าฌานสี่ พิจารณาภาพของสตรีเป็นซากศพเน่าเละไปหมด เป็นอันว่าท่านชนะ เมื่อชนะแล้ว อาจารย์ของท่านก็ยิ้ม คือหลวงพ่อปาน เมื่อเห็นหน้าท่านเข้า ท่านก็ยิ้ม บอกว่าชนะแล้วหรือ ท่านก็กราบเรียนหลวงพ่อปานว่าชนะแล้ว หลวงพ่อปานท่านบอกว่า ยังไม่ชนะจริง การชนะอย่างนี้เป็นประเภทจับเสือกดคอเอาไว้เท่านั้น เรียกว่าเรากดคอเสือ ไม่ให้เสือกัด คอยระวัง กำลังฌานถ้าพลาดเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเสือกัด หลวงพ่อปานก็สั่งว่าอย่าประมาท กรรมฐานกองใดถ้าได้แล้ว ถ้าจะทำกรรมฐานกองอื่นต่อไป ต้องใช้กรรมฐานกองเดิมให้มีอารมณ์ทรงตัวเสียก่อน จงอย่าทิ้งของเก่า จงอย่าเดินไปหาของใหม่ ต้องไล่เบี้ยของเก่าก่อน เมื่อไล่เบี้ยของเก่าครบแล้ว จึงจะจับของใหม่ต่อไป แล้วท่านก็บอกต่อไปว่า ของใหม่ของเธอยังจะปรากฏขึ้นในระยะคืนนี้ นี่พระอาจารย์ท่านดี ท่านบอกอย่างนั้น แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อย่าคิดว่าอาตมาเป็นครูท่านเวลานี้ จะบอกบ้างไม่ได้หรือ ก็ขอตอบคำเดียวว่า ไม่ขอวัดรอยอาจารย์ ครูบาอาจารย์ทำมาอย่างนั้น อาตมาไม่ขอวัดรอยท่าน จะขอแนะนำท่านไปตามครรลองของธรรมปกติ เป็นสายกลางเท่านั้น จะไม่จี้เฉพาะจุด เว้นไว้แต่ท่านใดมีความสามารถ จะตัดสัญญชน์ได้ อย่างนั้นจะเตือนให้นิดๆ พอเป็นนิมิตเครื่องหมายเท่านั้น จะไม่บอกชัด ทั้งนี้ เพราะว่าการพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์โสภาค ธรรมะที่เราได้จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำในคลิปนี้นะครับ อย่างแรก ชีวิตของคนเราไม่มีอะไรแน่นอน เราจึงควรเตรียมใจให้พร้อม และใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีคุณค่า ข้อที่สอง ความอยากในสิ่งต่างๆนำมาซึ่งความทุกข์ หากเราละความอยากได้ ชีวิตก็จะสงบสุข ข้อที่สาม ร่างกายของเราเป็นของไม่เที่ยง มีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา เราจึงไม่ควรยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอก ข้อที่สี่ การฝึกสมาธิและการหัดพิจารณาทุกสิ่ง ให้เห็นตามความเป็นจริง จะช่วยให้เรามีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ข้อที่ห้า การงานทุกอย่าง ล้วนต้องอาศัยความมุ่งมั่นและอดทน แม้จะมีอุปสรรคมากเพียงใด หากเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะประสบผลสำเร็จ และข้อที่หกนะครับ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง การใช้ชีวิตที่พอดี ไม่สุดโต่งทั้งทางโลกและทางธรรม จะช่วยให้ชีวิตสมดุลและมีความสุข คำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำในคลิปนี้ เตือนให้เราไม่หลงอยู่กับ รูปรสกลิ่นเสียง หรือความสวยงามของร่างกาย โดยที่หลวงพ่อได้ชี้ให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิต สอนให้ฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ และไม่เข้าไปยึดติดในสิ่งที่นำทุกข์มาให้ หากเราฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางแล้ว ชีวิตของเราก็จะพบกับความสงบสุข ขอเพียงเรามีความตั้งใจ และปฏิบัติด้วยความเพียร